สวัสดีครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำตัว สีกันสนิม เป็นแบบกระป๋องสำเร็จรูปนะครับตัวนี้เป็นของ bosny นะครับ อันนี้มันเป็นสีกันสนิมสำหรับรถยนต์มอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ยเอาไปพ่นเพื่อกันสนิมได้ เอาไว้ซ่อมแซมตัวช่วงล่างของรถเรานะที่ เอ่ออาจจะมีสนิมหรือตรงไหนมีการร่อนของสีกันสนิมที่พ่นไปก่อนหน้านี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เราก็เอาตัวนี้มาพ่นซ่อมได้นะฮะพ่นเก็บตรงนู้นตรงนี้ได้ วิธีการใช้งานก็ง่ายๆนะครับเพื่อนๆก็เปิดกระป๋องมาเขาจะมีตัวก้าน ก้านพ่นตรงนี้นะฮะ ก็คือในกรณีเราพ่นตามซอกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะหรือเพื่อนๆจะไม่ใส่ก็ได้แต่ว่าถ้าใส่ครับ ถ้าใส่เนี่ยก็คือเราก็จะพ่นง่ายหน่อย เขย่าสเปรย์ใช้งานเหมือนสีสเปรย์ทั่วไปนะครับแต่ตัวนี้มันตัวเนื้อสีมันจะหนา ก็ตัวนี้กระป๋องหนึ่งอยู่ที่หกร้อยซีซีนะครับ ก็สำหรับใครที่ไม่สะดวกไปพ่นกันสนิม ตามร้านหรืออะไรแบบนี้นะครับก็ เอ่อเราซื้อแบบนี้มาซ่อมแซมบางจุดได้ เนี่ยนะครับ วิธีการใช้งานก็สำหรับช่วงล่างแบบนี้นะครับถ้าสมมุติเพื่อนๆเห็นตรงไหนมันมีสีร่อนอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถเอาสีตัวเนี้ย พ่นไปได้เลย นะครับแต่ว่าก่อนพ่นเนี่ยเพื่อนๆก็ล้างช่วงล่าง ล้างบริเวณตรงที่พ่นแล้วก็รอให้มันแห้งก่อนก็ได้นะครับแล้วก็ค่อยพ่นทับไปนะ ก็ประมาณนี้นะครับ เนี่ย เราก็สามารถ พ่นไปได้เลย สำหรับช่วงล่างรถยนต์ของใครนะครับที่ไม่ได้พ่นกันสนิมอย่างเงี้ย ถ้าเรากลัวอย่างเงี้ยเราก็ซื้อตัวเนี้ย มาพ่นตามซุ้มก็ได้ นะครับซุ้มล้อรถเนี่ยก็คือมันจะมีโอกาสเป็นสนิมง่ายมากที่สุดอยู่แล้วเพราะว่ามันเหยียบสิ่งสกปรกบนถนนขึ้นไปเก็บนะครับอย่างบางทีเราวิ่งตามรถน้ำหยดๆอย่างเงี้ย เราก็ไม่รู้น้ำที่มันหยดลงมามันเค็มหรือเปล่า นะครับตัวนี้ก็สามารถช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับ ก็ดีกว่าไม่ได้พ่นเลย อันนี้อย่างในกรณีรถเก๋งอย่างเงี้ยถ้าไม่ใช่ตัวแพงจริงๆมันจะไม่มีตัวบุกันเสียงมาให้ เขาก็จะมีตัวพ่นตัว ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร นะครับน่าจะไว้กันเสียงแล้วก็กันสนิมด้วยนี่แหละ นะครับหนาๆมาอยู่แล้วแล้วก็อันนี้ผมพ่นกันสนิมทับไปชั้นหนึ่งแล้ว แต่ก็มีหลุดร่อนบ้างบางจุดนะครับเพราะว่าหลายปีแล้วอย่างในกรณีรถเก๋งเลยเนี่ยมันจะพ่อชอบผุตามตรงเนี้ยนะครับ เนี่ย เนี่ยจะเพราะผุตามเนี้ย ถ้าใครที่ล้างรถแล้วไม่ได้ล้วงตรงเนี้ยก็มันก็จะผุได้เพราะว่าเอ่อเวลาเราดีดสิ่งสกปรกจากล้อไปเนี่ยขึ้นไปเนี่ยมันก็จะขึ้นไปเก็บตรงเนี้ยแล้วก็ไหลลงมาขังตรงนี้ เนี่ยนะตรงจีบพับตรงเนี้ย เนี่ยมีโอกาสผุได้รอบเลยแล้วเวลาเราพ่นกันสนิมเนี่ยถ้าเป็นพ่นที่พ่นกันสนิมแบบไม่ค่อยดีไม่ค่อยละเอียดอย่างเงี้ย เขาก็จะไม่มาตามเก็บให้เพื่อนๆหรอกครับเนี่ยตามซอกตรงเนี้ย อย่างอย่างรถผมเองเนี่ยก็คือ พ่นกันสนิมมาเนี่ยกลับมาผมก็ต้องมาถอดล้อแล้วก็พ่นส่วนตรงนี้อีกทีหนึ่ง นะครับเพราะว่าด้านเนี้ย ไม่มีรอยพ่นเลย <laughs> ขาวสนิทเลยด้านจีบซุ้มล้อตรงเนี้ย เขาจะพ่นแค่ตรงที่เราเห็นแล้วก็พ่นสะดวก แค่นั้น อันนี้ผมสั่งซื้อมาใช้เนี่ยอันนี้ผมไม่ได้ขายนะครับผมแค่ ซื้อมาลองใช้ให้ดูนะครับ ก็แต่ว่าถ้าสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจเนี่ยเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ที่ผมซื้อมาไว้ใต้คลิปนะครับ เพื่อนๆก็เข้าไปกดเข้าไปเลือกซื้อกันได้นะครับ สำหรับใครที่ชอบก็ฝากช่วยกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณครับ